มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พายุโนรู เคลื่อนถึงคำเขื่อนแก้ว ยโสธร เผย ฝนปกคลุมกทม สายไหมหนักสุดเช้านี้ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกา ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครเผย ภาพปริมาณฝนในเขตกรุงเทพมหานคร แจ้งสถานการณ์วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกา ฝนเล็กน้อยสลับปานกลางเข้าปกคลุมพื้นที่กทม เคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ปริมาณฝนสูงสุดเขตสายไหม เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยารายงานพายุดีเปรสชันโนรู เข้าประเทศไทยเมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ เข้าสู่พื้นที่ทางภาคอีสานหลายจังหวัด ล่าสุดเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่า โนรูเคลื่อนตัวศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ